สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เมาส์ครูแทนกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เลยเปิดใน พี ดี เอฟ ได้เนาะ โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่คลิปล่าสุดเราพูดถึงการเคลื่อนที่ของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็มีกระดูกสันหลังนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาถึงคน อ่า สิ่งที่ advanced ที่สุดนะคะ ในระบบที่เรากำลังพูดถึงก็คือระบบการเคลื่อนที่ locomotion เนาะ ก็คือในรูปก็จะเป็น human locomotion นะคะ การเคลื่อนที่ของคนนั่นเองนะคะ โดยที่ในรูปเราก็รู้เลยว่าการเคลื่อนที่ของคนเนี่ยต้องใช้หลักการของ antagonism แน่นอนนะคะ มีกล้ามเนื้อสองมัดเป็นอย่างน้อยในการหดคลายตัวสลับกันเนาะ แล้วก็มีโครงกระดูกที่เป็น endoskeleton ใช่ไหมคะ อ่า สำหรับคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องระบบโครงกระดูกก่อนละกันนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ก็อันนี้ทุกคนก็จะมีประสบการณ์ร่วมนะคะ ตอนเด็กๆเราก็จะกลัวผีแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ผี ผีดาดาอะไรเนี่ยตอนเด็กๆอะนะคะ เออ เกิดทันไหมที่มันเป็นละครจักรๆวงๆแล้วมันก็จะมีแบบผีแบบเนี้ยนะคะ เป็นกระดูกกระดูกกองก๋อยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นโครงกระดูกของคนนะคะ มีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้นนะคะ เป็น endoskeleton ก็คือโครงร่างแข็งภายในเนาะ ซึ่งเราจะแบ่ง endoskeleton ของคนเนี้ยออกเป็นสองชุดใหญ่ๆนะคะ ก็คือ axial skeleton นะคะ ก็คือกระดูกโครงกระดูกแกนกลางนะคะ กับ appendicular skeleton ก็คือโครงกระดูกระยางนะคะ เอาง่ายๆก็คือแกนกลางก็คือเวลาเราวาดคนอ่ะ เคยวาดไหมตอนเด็กๆที่มันมีหัวกลมๆแล้วก็มีขีดลงมาแล้วก็มีขาแล้วก็มีแขนถูกไหม หัวกลมๆแล้วก็ขีดลงมาเนี่ยคือ axial skeleton ส่วนแขนสองข้างกับขาสองข้างเนี่ยคือ appendicular skeleton เนาะ ซึ่งอ่ะเรามาดูอันแรกก่อนระดูกเออระดูก <laughs> กระดูกแกนกลางนะคะ axial skeleton มันมีอะไรบ้างนะคะในรูปเนาะ ก็มี skull ก็คือส่วนของกะโหลกทั้งหมดนะคะ ก็คือหัวกะโหลกทั้งหัวเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงที่หุ้มสมองแล้วก็บริเวณกระดูกหน้าเนาะ แล้วก็ลงมาเป็นกระดูกสันหลังนะคะ ทั้งหมดเราเรียกว่า vertebral column หรือว่า vertebrae ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นคำที่ทำให้เราเรียกว่า vertebrate ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังถูกไหมเสร็จนอกจากกระดูกสันหลังปุ๊บตรงนี้คืออะไรคะ ข้างๆที่โค้งๆมาก็คือ rib เนาะ rib ก็คือกระดูกซี่โครงนะคะ ซึ่ง rib เนี่ยมันจะออกมาจากกระดูกสันหลังข้างหลัง แล้วก็อ้อมมาเพื่อหุ้มปอดกับหัวใจใช่ไหม แล้วก็มาเชื่อมกับกระดูกข้างหน้า เรียกว่า sternum กระดูกหน้าอกนะคะ อ่า อันนี้ก็คือส่วนที่เป็น axial skeleton ทั้งหมด แค่นี้เองนะคะ ส่วน appendicular เราก็ลองมาดูในรูปนะคะ สีชมพูก็คือที่มันยื่นออกไปอะซ้ายขวาแขนขาเนาะประมาณนี้นะคะอ่าซึ่งเดี๋ยวเราค่อยลง detail ทีละอัน เอา axial ก่อนนะคะ axial skeleton ก็บอกว่าเนี่ยส่วนหัว หัวกะโหลก skull นะคะจะประกอบไปด้วย cranial cranium cranium แปลว่ากระดูกกะโหลกนะคะแล้วก็ facial bone ก็คือกระดูกส่วนที่เป็นหน้านะคะ มี vertebral column ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นช่วงๆใช่ไหมเดี๋ยวดูรูปต่อไปนะคะมี rib ที่บอกเนาะ sternum คือกระดูกอกตรงนี้นะคะแค่นี้ ส่วนที่ label สีฟ้าเป็น axial skeleton นะคะ ส่วนที่เป็น appendicular เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะอ่า axial ให้หมดก่อนนะจะได้ไม่งง ส่วนกะโหลกเนี่ยนะคะ ที่หุ้มสมองของเราเนี่ยมันอารมณ์ไม่ได้เหมือนหมวกกันน็อกที่มันเป็นชิ้นเดียวกันหมดจริงๆแล้วเขาเป็นกระดูกเป็นแผ่นๆแต่เป็นกระดูกที่แข็งที่สุดในร่างกายนะเป็นชิ้นที่แข็งที่สุดเลยนะคะคือกระดูกกะโหลกเพราะว่าต้องป้องกันสมองข้างในถูกไหมอืมเดี๋ยวสมองไหลออกมาอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นมันจะแข็งแรงมากแล้วมันจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์คือมันเป็นแผ่นๆเชื่อมกันเห็นไหมคะมีแผ่น parietal temporal occipital frontal เอ้ยชื่อคุ้นๆเนาะเหมือนการแบ่งส่วนของสมองส่วน cerebrum เลยที่เราเรียนมาบทก่อนหน้านะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเชื่อมกันตรงนี้ก็จะเป็นแบบจิ๊กซอว์เลยนะเชื่อมแบบแนบสนิทแนบแน่นห้ามขยับขยับไม่ได้ถ้าขยับนี่กระทบกระเทือนต่อสมองนะคะเสร็จก็จะเป็นส่วนของกระดูกข้างหน้านะคะมี nasal ethmoid นะคะมี ลาคายอะไรอะ lacrimal นะคะ zygomatic นะคะอ่ะแต่อันที่ครูรู้จักก็คือนี่ maxilla ขากรรไกรบน mandible ขากรรไกรล่างนะคะอืม อันนี้คือส่วนที่เป็นกระดูกหน้าทั้งหมดเนาะเคยเห็นไหมคนที่จัดฟันอะแล้วบางทีคือแบบแบบจัดฟันยากอะเคสที่มันแบบแสนสองแสนอะไรเงี้ยคือเขาต้องผ่าขากรรไกรข้างล่างด้วยนึกออกไหมเนี่ยนะขากรรไกรล่าง mandible นะคะเนาะ อ่าต่อมาส่วนของ axial skeleton เมื่อกี้เราพูดถึงกะโหลกไปเนาะคราวนี้เรามาพูดถึงอ่า backbone หรือว่า vertebral column นะคะก็คือเอ่อ แกนอ่า กระดูกสันหลังนะคะซึ่งเราจะแบ่งเป็นส่วน cervical ก็คือส่วนคอนะคะ thorax thoracic คือส่วนอกนะคะก็จะมีหลายๆชิ้นเนาะแล้วก็มี lumbar คือส่วนเอวนะคะแล้วก็มีส่วนก้นนะคะซึ่งจะมีชิ้นหนึ่งก็คือเนี่ย coccygeal เนี่ยนะคะเป็นกระดูกก้นกบ เนาะแต่ถ้าอันนี้คือคนนะหรือ ape เนาะคือลิงที่ไม่มีหางนะคะแต่ถ้าบนพวกที่แบบหมาแมวเอยหรือว่าลิงอะไรเงี้ยที่เขามีกระดูกหางอะไอกระดูกสันหลังตรงนี้มันก็จะยาวต่อเป็นท่อนอื่นต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะสังเกตว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันไม่ได้เป็นยาวชิ้นเดียวรวดมันเป็นป้อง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 มาต่อกันใช่ไหมคะส่วนของข้างบนเนี่ยเขาตัดขวางมาให้ดูพบว่าอันนี้คือเนื้อกระดูก นะ body ของกระดูกเนาะแล้วก็เป็นแฉกๆออกไปเห็นไหมคะ เพื่อปกป้องมีรูตรงกลาง เรียกว่า vertebral foramen นะคะ ก็คือตรงนี้จะเอาไว้ใส่ไขสันหลังไง spinal cord นะคะ ที่เราเรียนมาบทก่อนหน้าเนาะ เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไว้เพื่อป้องกันอันตราย ถ้ากระดูกกะโหลกก็คือป้องกันอันตรายสมอง กระดูกสันหลังก็คือนอกจากจะเป็นโครงร่างเอาไว้เคลื่อนที่แล้วเนี่ย ก็ยังป้องกันอันตรายให้กับไขสันหลังด้วยนะคะ แล้วก็พอชิ้นตรงกลางช่วงที่มันเป็นช่วงอกเนี่ย ก็จะมี body ของกระดูกที่ใหญ่ขึ้น มีรูอันนี้เล็กลงเห็นไหมคะ นิดนึงเนาะ นี่แตกต่างกันนิดนึงนะคะ ข้างล่างก็จะยิ่งมีเนื้อกระดูกที่ใหญ่ขึ้น แล้วสังเกตนะคะว่าการเชื่อมต่อกันของแต่ละชิ้นของกระดูกสันหลังเนี่ย เขาจะมี intervertebral disc นะคะ แปลว่าหมอนรองกระดูกนะคะ inter intervertebral disc เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่มันคล้ายๆกับกระดูกอ่อนนะคะ ที่เอาไว้เหมือนกับ support หรือว่าลดแรงกระแทกแรงเสียดสีในการที่เวลากระดูกเราโค้งหรือเดินหรือขยับอะไรเงี้ยนะคะเนาะอืมเคยได้ยินแบบหมอนรองกระดูกเคลื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมเนาะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับกระดูกสันหลังของเรานะคะต่อมาจากกระดูกสันหลังปุ๊บอย่างที่บอกก็จะมี rib ก็คือกระดูกซี่โครงถูกไหมกระดูกซี่โครงก็จะอ้อมจากข้างหลังมาจะหลดกระดูกอกข้างหน้าแผ่นตรงนี้เรียกว่า sternum คือกระดูกอกตรงนี้นะตรงนี้นะกระดูกอกอ่ะเสร็จปุ๊บกระดูกซี่โครงของเราเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองคู่นะคะนับตั้งแต่ข้างบนลงมาคู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคู่แรกเนี่ยมันจะมาเชื่อมที่กระดูกอกโดยที่จะมีกระดูกอ่อนเชื่อมอยู่ตรงปลายของ rib มาจนถึง sternum ตรงนี้เห็นไหมขาวๆตรงนี้คือกระดูกอ่อนนะคะเรียกว่า costal cartilage cartilage แปลว่ากระดูกอ่อนเนาะ bone คือกระดูกแข็งนะคะนั้นก็จะมีกระดูกอ่อนเชื่อมซึ่งตรงนี้ก็จะมีช่องกลวงข้างในเป็นช่องอกใช่ไหมอวัยวะที่สำคัญก็คือปอดกับหัวใจถูกไหมคะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยซี่ที่สิบเอ็ดกับซี่ที่สิบสองเนี่ยคู่ซี่โครงคู่สองคู่เนี่ยมันเป็นซี่โครงลอยเนาะก็คือว่ามันจะไม่จรดกับกระดูกอกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโดนเตะป๊าบนะคะเข้าสีข้างตรงนี้กระดูกซี่โครงอาจจะหักได้เพราะว่ามันก็จะหักง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่มีเชื่อมติดกับกระดูกอกนั่นเองนะคะอืมเอเพราะฉะนั้นทวนนะคะกระดูก axial skeleton นะคะก็จะมีส่วนกะโหลก vertebral นะคะ rib แล้วก็ sternum แค่นั้นเองนะคะนี่เนาะเลเวลสีเขียวแต่ว่ากระชิ้นกระดูกเป็นสีเหลืองเห็นไหมต่อมาเราจะมาดู appendicular บ้างนะคะกระดูกระยางยื่นออกไปซ้ายขวาสองข้างนะคะส่วนบนนะคะ pectoral girdle นะคะก็คือส่วนไหล่เนาะก็จะประกอบไปด้วยสองชิ้นที่สำคัญมากๆก็คือ clavicle กระดูกไหปลาร้าตรงนี้นะที่ครูชี้ตรงนี้กระดูกไหปลาร้ากับ scapula ก็คือกระดูกสะบักข้างหลังนะคะมันจะเป็นแผ่นที่ติดกับกระดูกข้างหลังเป็นแผ่นเนี่ยเวลาเราขยับไหล่ขยับแขนแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเคลื่อนเคลื่อนตรงนี้นิดนึงใช่ไหมอ่าสองอันนี้ก็จะเป็นถือเป็นกระดูกระยางที่ยื่นออกมานะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น upper limb ก็คือระยางข้างบนนะคะ แขนซ้ายขวาของเรานั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วย humerus คือกระดูกแขน กระดูกต้นแขน มีชิ้นหนึ่งใหญ่ๆเลยนะคะ กระดูก humerus เนาะ เสร็จผ่านมาเป็นข้อศอกใช่ไหมแล้วก็ลงมาเป็นกระดูกปลายแขนนะคะ ชื่อว่ามันจะมีสองชิ้นก็คือ radius กับ ulna นะคะ ซึ่งเราเคยกินไก่ไหมมันคล้ายๆกันนะคะ เรานึกถึงกระดูกไก่เพราะเราคงจะควักกระดูกตัวเองออกมาดูไม่ได้เนาะ อันนี้คือปีกไก่บนเห็นไหมมันก็จะเป็นท่อนใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีปีกไก่ล่างถูกไหมคะ จริงๆมันคือปีกปีกไก่กลางอะแต่ว่าเราจะเรียกว่าปีกล่างตรงนี้เรียกว่าปลายปีกถูกไหมถ้าพูดถึงไก่นะอ่ะนึกถึงไก่บาร์บีคิวอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วตรงนี้เวลาเรากินอะเราสังเกตใช่ไหมว่ามันจะมีกระดูกสองชิ้นติดกันอะเวลาเรากินเราคายกระดูกทิ้งออกมามันจะมีสองชิ้นเนาะก็คือ radius กับ ulna แต่ถ้าเรากินท่อนบนอะมันจะมีชิ้นเดียวใหญ่ๆเลย อืมเสร็จต่อมาปลายปีกนะคะ หรือถ้าเป็นคนก็จะเป็นส่วนที่เป็นฝ่ามือนะคะ carpal ก็คือกระดูกฝ่ามือตรงนี้นะคะ metacarpal คือขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วก็ phalanges นะคะก็คือปลายนิ้วทั้งหมดกระดูกนิ้วทั้งหมดซึ่งเยอะมากตรงนี้นะสองร้อยหกชิ้นนี่ก็เป็นฝ่ามือ ฝ่ามือซ้ายฝ่ามือขวาเท้าฝ่าเท้าซ้ายฝ่าเท้าขวานี่ก็เป็นร้อยกว่าชิ้นแล้วนะคะเยอะๆนะคะตรงนี้เนาะอันนี้คือ upper limb นะคะก็ให้เราเทียบกับปีกไก่เราจะได้นึกภาพออกนะคะต่อมานะคะลงมาข้างล่างคือ pelvic girdle ส่วนที่เป็น hip นะคะส่วนที่เป็นสะโพกเนาะมีกระดูกตรงนี้นะคะกระดูกสะโพกตรงนี้นะคะแล้วก็ลงมาเป็น lower limb ก็คือขาทั้งสองข้างของเรานั่นเอง ซึ่งมันจะคล้ายๆกับแขนมากเลยนะคะ แค่ชื่อกระดูกมันจะคนละชื่อกันเฉยๆ กระดูกต้นขาก็จะมีหนึ่งชิ้นเหมือนกระดูกต้นแขนใช่ไหมกระดูกต้นแขนคือ humerus กระดูกต้นขาคือ femur นะคะ แล้วก็มีหัวเข่าตะกี้มีข้อตะกี้มีข้อศอกใช่ไหม อันนี้มีหัวเข่านะคะ แล้วก็ลงไปเป็นกระดูกแข้ง ซึ่งกระดูกแข้งก็จะมีสองชิ้นเหมือนกับกระดูกปลายแขนเลยนะคะ ก็คือมี tibia กับ fibula นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นฝ่าเท้าใช่ไหม tarsal metatarsal นะคะ แล้วก็เป็น phalanges เหมือนกัน ก็คือปลายนิ้วเท้าทั้งหมดเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเยอะอย่างที่บอกแหละกระดูกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็น appendicular นะคะ หรือว่ากระดูกระยางทั้งหมดเนาะ อ่ะ ให้ดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้ pelvic girdle ใช่ไหมคะ อันนี้ pectoral girdle นะคะ ส่วนที่เป็น clavicle กับ scapula เนาะสะบักกับไหปลาร้านะคะ นี่เห็นชัดๆ อันนี้คือไหปลาร้า clavicle นะคะ อันนี้เนาะ ถ้าผอมก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมเป็นร่องเลยนะคะ ช่วงไหนอืดระยะสุดท้ายนะคะ มันก็จะมุดเข้าไปนะคะ มีไขมันมาแทรกนะคะ ห่อหุ้มไว้นะคะ เราไม่ค่อยเห็นกระดูกไหปลาร้าตรงนี้นะคะ ข้างหลังนี่คือกระดูกสะบักนะคะ scapula เห็นไหมแผ่นนี้แผ่นนี้แปะอยู่ข้างหลัง เนาะ ตรงนี้กระดูกอะไรนะ ต้นแขนจำได้ไหม ต้นแขน femur นะคะนี่ เออ femur ขอโทษ femur คือต้นขาครูนะมั่วอีกแล้วนะคะ humerus humerus คือต้นต้นแขน เออ ต้นแขนนะคะ โอ้ยผิดเป็นครูนะคะ sorry เด็กๆ พูดไปเลยนะคะ พูดไปเลย forearm ก็คือปลายแขนถูกไหมคะ ปลายแขนมีสองชิ้น คือ radius กับ ulna นะคะ แหมแล้วก็เห็นไหมฝ่ามือเนี่ยกระดูกเยอะมากเลยนะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ แล้วก็ปลายนิ้วเห็นไหมคะ แต่ละข้อก็เป็นชิ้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 นมาต่อกันนะคะ นี่คือปลายนิ้วเนาะ phalanges อ่า ส่วนกระดูกขานะคะ นี่ อันนี้ pelvis นะคะ girdle นะคะ กระดูกตะโพกหรือกระดูกเชิงกรานนะคะ femur กระดูกต้นขานะคะ tibia fibula กระดูกปะแข้งนะคะ ก็ครูเห็นใช่ไหมนักบอลน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะโดนใส่หน้าแข้งตรงนี้ใช่ไหมกระดูกหักนะคะ ตรงนี้ก็ดามใช่ไหมไม่ tibia ก็ fibula นี่แหละใส่เหล็กนะคะ เข้าไปข้างในนี้เนาะ อันนี้ก็คือประสบการณ์มีคนรู้จักเป็นนักบอลเยอะก็ตรงนี้แหละนะคะ ที่หักนะคะ แต่ถ้าเป็นอะไรนะรักบี้อะรักบี้ก็ตรงนี้นะคะ เออ พวกที่เล่นรักบี้อเมริกันฟุตบอลนะคะ แล้วก็ฝ่าเท้าเนาะตรงนี้นะคะ กระดูกเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือสองชิ้นเหมือนกัน ตรงปลายตรงกระดูกแข้งกับกระดูกปลายแขนนะเหมือนกันนะคะ มีสองชิ้น ชิ้นหนึ่งใหญ่ชิ้นชิ้นหนึ่งเล็กใช่ไหมอืม เนาะ อันนี้ฝ่าเท้านะคะ รูปสุดท้ายแล้วนะคะ ฝ่าเท้านี่ครูจะให้ดูอะไรนะคะ ครูจะให้ดูว่าเนื่องจากกระดูกมันมีหลายชิ้นถูกไหม ถ้ามันกระจัดกระจายกันขยับกันคนละแบบสองสองทีสองทีมันก็คงจะ move หรือว่าเคลื่อนที่ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีส่วนที่เอากระดูกสองอันสองชิ้นมาเชื่อมกัน แล้วเวลาขยับมันจะไปด้วยกันถูกไหมคะ อ่า ส่วนนั้นเราเรียกว่า ligament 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 คือ เอ็น นะคะที่เชื่อมระหว่างกระดูกสองชิ้น ชิ้นนี้กับชิ้นนี้เห็นไหมแล้วมี ligament เห็นไหมชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะคะมี ligament เนาะ เออ อันนี้คือคำว่า ligament ส่วนคำอีกคำหนึ่งคือคำว่า tendon นะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวถ้าเราจบเรื่องโครงกระดูกเนี่ย เราก็จะพูดถึงกล้ามเนื้อถูกไหม กล้ามเนื้อมันก็มาแปะกับกระดูกอยู่ เวลากระดูกเคลื่อน กล้ามเนื้อก็จะเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนที่กระดูกติดกระดูกเราจะมีเอ็นที่ชื่อว่า ligament คือเชื่อมระหว่างกระดูกสองชิ้น แต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อ กับกระดูกนะคะ กล้ามเนื้อกับกระดูก เราจะมีเอ็นอีกชิ้นหนึ่งเรียกว่า tendon เพราะฉะนั้นคำว่า tendon กับ ligament เนี่ยแปลว่าเอ็นเหมือนกัน แต่ ligament คือเชื่อมกระดูกกับกระดูก ส่วน tendon เนี่ยเชื่อม กล้ามเนื้อกับกระดูกเนาะ อ่ะ ครูจะจบไว้ที่หน้านี้นะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย เราจะมาพูดถึง joint joint คือข้อต่อ คือบริเวณที่กระดูกสองอันมาเชื่อมกัน แน่นอนมันต้องมี ligament แน่เลย ถูกไหมคะ อ่ะ เราจะมาดูว่าจอยแต่ละแบบเนี่ยมันหน้าตายังไง แล้วมันพบส่วนไหนในร่างกายบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าเรารู้จัก endoskeleton ของคนนะคะ ว่าโครงร่างของคนเนี่ยมันแบ่งเป็น axial skeleton กระดูกแกนกลางนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ appendicular skeleton กระดูกระยางมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างได้นะคะ พอครูยกตัวอย่างมาหนึ่งชิ้น เราบอกได้เลยว่ามันเป็น axial หรือว่า appendicular นี่จะเก่งมากนะคะเนาะ ก็เอาไปทบทวนกันละกันนะสำหรับคลิปต่อไปค่อยมาพูดถึงเรื่อง joints นะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย